ไปที่ข่าวต่างประเทศกันนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้สายตาทั่วทั้งโลกกำลังจับตาดูความสัมพันธ์ครั้งใหม่ระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะ
ฮะ
นะคะเพราะว่าประธานาธิบดีจีนนั้นตอนนี้อยู่ในสหรัฐแล้วค่ะโดยผู้นำสหรัฐและผู้นำของจีนเตรียมที่จะพบปะหารือกันทวิภาคีครั้งสำคัญเพื่อเจรจาทางด้านการค้าและความมั่นคงเลยล่ะค่ะโดยโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐและสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเดินทางถึงท่าอากาศยานเวสต์ปาล์มบีชในฟลอริดาเพื่อพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนและภริยา เป็นการประชุมครั้งสุดยอดครั้งแรกที่เกาะมาอาลาโกการประชุมครั้งนี้จัดขึ้น2วันค่ะคือเมื่อวานนะคะ6แล้วก็7เมษายนสวยไหมคะ
ครับ
สตรีหมายเลขหนึ่งก็จะใส่เสื้อโชว์แขนเหมือนกับมิเชลโอบามาเลยนะคะ
ฮะ
แต่ว่ากระโปรงจะยาวสักนิดหนึ่งเพื่อหารือร่วมกันถึงความร่วมมือแบบทวิภาคีในยุคใหม่นี้ค่ะส่วนประเด็นที่คาดว่าจะพูดก็คือเรื่องของเกาหลีเหนือที่สหรัฐต้องการให้จีนกดดันเกาหลีเหนือให้มากกว่านี้รวมทั้งการติดตั้งระบบทาร์ตในเกาหลีใต้ที่สร้างความไม่พอใจอย่างหนักให้กับจีนรวมทั้งประเด็นการปกครองในไต้หวันที่จีนเน้นย้ำถึงระบบจีนเดียวมาโดยตลอดนอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นของความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ส่วนด้านเศรษฐกิจก็มีประเด็นการค้าและการลงทุนของทั้งสองประเทศค่ะ
ครับ นะครับ กลับมาอีกเรื่องหนึ่งของต่างประเทศอารมณ์จะคนละอารมณ์กับสหรัฐกับจีนผู้นำเขาจะเจอกันเลย
ค่ะ
คุณอัญชลีพรรู้จักลูกเสือสำรองไหม ลูกเสือสำรองอ่ะลูกเสือสำรอง2 นิ้วอ่ะ
ดิฉันเป็นแต่ยุวกาชาด
คุณเป็นยุวกาชาดผมเป็นลูกเสือสำรอง
แต่ก็รู้จักลูกเสือค่ะเพื่อนเขาเป็นค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแล้วค่อยมาเป็นลูกเสือสามัญแล้วก็ลูกเสือรุ่นใหญ่ไม่เคยเป็นพ่อเสือกับเขาสักที
ค่ะ
ลูกเสือสำรองเนี่ยก็จะมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งเมาคลีลูกหมาป่าก็จะต้องไปอยู่ในการปฏิญาณด้วย
The Jungle
แชคาน บาเกียล่าอะไรนั่นนะผมจำไม่ได้แล้วเหตุการณ์มันผ่านมา20กว่าปีตอนผมเด็กๆนะครับ
อื ม ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่อินเดียครับเขาไปพบเมาคลีจริงๆแต่เมาคลีนี่เป็นเมาคลีเด็กผู้หญิงครับคือสำนักข่าว AP รายงานจากเมืองลักเนาประเทศอินเดียบอกพบเด็กผู้หญิงอายุประมาณไม่เกิน12ปีไม่สามารถพูดภาษาคนได้ร่างกายผอมโซเปลือยเปล่าไม่สวมเสื้อผ้าถูกพบเมื่อเดือนมกราคมขณะนี้ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วพฤติกรรมของเธอคือเดินหรือวิ่งด้วยมือและเท้าทั้ง4ข้างกินอาหารบนพื้นด้วยปากแต่พอเข้าโรงพยาบาลหลังจากที่บำบัดเนี่ยก็เริ่มเดินด้วยสองขาเหมือนมนุษย์และกินอาหารด้วยมือแต่ยังพูดไม่ได้แต่ก็เข้าใจนะเวลาคนที่พูดด้วยแล้วก็ยิ้มได้ตอนที่ไปพบเขาบอกว่าชาวบ้านที่ไปเข้าป่าตัดฟืนพบเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ในป่ากับฝูงลิงก็เลยแจ้งตำรวจเจ้าหน้าที่ก็เลยไปเอาตัวเธอมาจากป่าแต่ตอนที่ไปเอาตัวเนี่ยเขาบอกกันว่าฝูงลิงเนี่ยขัดขวางแล้วก็วิ่งไล่ตามรถอย่างไม่ลดละเลยครับก็เลยเป็นต้นเหตุของเมาคลีในยุคปี
ค่ะ
2560 นี่แหละครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งสืบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงว่าเด็กหญิงรายนี้เข้าไปในป่าได้อย่างไรและใครเป็นพ่อแม่ของเธอ
ฮะ
โรงพยาบาลจะส่งตัวเด็กไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเยาวชน
ครับ
จนกว่าจะ ทราบนะคะว่าเธอเป็นใครจริงๆไม่ใช่รายแรกนะคะ
ฮะ ครับ ฮะ
กรณีที่เด็กถูกลักออกไปจากบ้านหรือว่าไปหลงอยู่ในป่าตั้งแต่เด็กแต่ส่วนใหญ่จะถูกขโมยไปมากกว่า
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็ไปอยู่ในป่าแล้วก็เลยได้รับการดูแลจากฝูงสัตว์นะคะ
ฮะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลิง
ครับ
แล้วก็จะไปพบที่กัมพูชาก็เคยมีกรณีนี้เหมือนกันค่ะ
นะครับ นะครับอากีล่าข้าจะทำดีอะไรนั่นแหละครับนั่นนะลูกเสือสำรองเมาคลีแต่นี้ตัวจริงนะครับเดี๋ยวพักกันอีกสักครู่แล้วกลับมาพบกับกีฬาและบันเทิงครับ
ค่ะ